ค่ะพบกับเราในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ก็มา
เออเห็น
ดูอีกภารกิจนะคะ
ลูกศิษย์อาจารย์สอนคือ
มัดช้างเสร็จแล้วนี่ก็จะเป็นการ ฉีดยาเพื่อสลาย ยาซึมเมื่อวานนะคะ ช่องเราก็จะพยายามทำคลิปไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะไป นอนโรงพยาบาลนะคะ อาจจะ ไม่มีคลิปนะคะ
ไอ้ตัวบุ๊ก ครับคุณหมอคือว่าไอ้นั่นเอาเนี่ยอันนี้มาตั้ง ไปเหยียบนี่ เอา มือมือไม่สาดเลย ฮะ
ถึงไหมล่ะ
ไอ้ไปกิ๊ก เอ๊ะครับเลยนี่ เราบริการทุกอย่างครับแม่
<laughs>
ไม่ได้ก็บอกเลยเกียร์พาลงไป
ควันเตอร์ก็อยากลงแล้วนะครับอยาก
เวลาฉีดยาหนักเพื่อเช็ดเลยจัง
นอนเปิดเจ้าปะ
เออ
นี่ให้
โมฉีดกันเองนี่
เออเปิดเจ้าเนอะเออ ตอนนี้คุณหมอก็ทำการฉีดสไลด์แล้วนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะควาน ควานเตยก็ได้ประสบการณ์ใหม่อีกนะคะ เราก็ป้องกันช่วยคุณหมอด้วยนะคะ พอปลายเออให้หมอฉีดจะได้หาย ควานข้างบนเราเกร็งมากแล้วนะคะ ลุ้นยิ่งกว่าคนข้างล่างนะคะ
อ่า ตอนถอยหลังยัน เพราะว่ามันมีความรู้สึกเลย อ่าคือไม่เชื่อขึ้น ระวังเข็มหัก
ให้ลุงเล็กหน่อย
ของดีอยู่เยอะเดี๋ยวเข็มหักทำไงอ่ะเนี่ย
จันยองคิดไม่เข้าเลย
ขวานเล็กเลยนะครับขวานเล็กบอกบอกเข็มจะหักแล้ว
พอละ อันนี้ยังตกมัน
โอ้ คุณหมอฉีดฉีดให้ควานข้างบนเลยเด้อเข็มหนึ่งอ่ะ
อ่า ดูเช็คก่อนเหรอ ไอ้แม่บนตัวยิงตัวบุญไหม ตัวบุญตัวบุญ ตัวบุญ
สมุนอันนี้ว่าอันนี้ว่า
อ่า
เสร็จแล้วบ่ ฮะฉีดเสร็จแล้วบ่
เราให้เขาเบิ่งเช็คไป
เราต้องเช็คดูโซ่ดูอันนี้ อีกครั้งนะคะเพื่อความ มั่นคงและปลอดภัยเนาะ ควานเต้ยก็หาที่ลงแล้วนะคะจะลงได้หรือเปล่า
ลองต่อบอกวันจันทร์ ครับผมเป็นอุปกรณ์ของคุณหมอออกไปก่อนครับค่อยลงครับตอนใจเย็นๆนะครับ
โมโมฟื้นง่ายนะจาน
นี่ไหม เต้ย ตีลังกาลงมานี่เลย
น้ำบ่ห้านาทีไป
เราเห็นจากขนมบ่เพื่อที่จะได้อะ
จากขนม
คุณโอ้ไม่ใช่อาบให้ช้าง <laughs> อาบตัวเองนะ
เอาไปควานก่อนครับ ผมผมว่าฉีดฉีดให้ควานนะครับเข็มหนึ่งครับ ฉีดให้ควานเต้ยเข็มหนึ่ง
พอพลายก็ได้ฉีดยาลงไปแล้วนะครับสองเข็ม
ฉีดยาสลายแล้วนะคะ ประมาณกี่นาทีถึงจะออกฤทธิ์
นี่ยายายาคลายนะครับไม่ใช่ยา
สามสิบครับ
สิบห้านาทีนะคะคุณหมอบอก
ประมาณนั้นแหละประมาณ
มา
ก็เริ่มแล้วนะเนาะ
นี่มาปีนี่ทาง แต่ฟ้าให้เขากดเสือกกดยางก่อนยาย
เดี๋ยวผมมามากันสิไปเลยดิ
<laughs> สิไปแบบใดล่ะ
กดเสือกกดยางคอก่อน
เออบุญอาเจขึ้นอ่ะอันนี้นี่แล้วเนาะ
บอกให้เขากดเสือกกดยางแล้วค่อยลงมาตี
เฮ้บุญอาเจแล้วขึ้นอามัดปลือซะเนอะละ
ก็ยัง ยาไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้
ควานเตอร์ที่ห้องให้แล้วเด้อครับ
เอออยากลงแล้วครับควานเตย
ก็ต้องให้น้ำเข้าบ่อยๆนะครับ
<laughs>
ได้
สายฮาวันนี้มาฮาไม่ออก
หาไม่ออกนะคะวันนี้หาไม่ออกนะคะ
เอายาโก้
เพราะว่า ร้อนนะครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
จากหลุม
<laughs>
จากหลุม
จากขนม <laughs> ไม่ใช่จากพนมนะครับจากขนม
เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย กันโตกันโตเด้อ
อืม อืม ฟานบอกให้ พอแค่นี้นะคะตาประกำช่วยปกปักรักษานะคะ ขอให้หายอาการ แบบนี้นะคะไม่อยากพบอยากเจอนะคะอย่าว่าแต่เชือกในนะคะ
เข้าได้เต็มที่แสดงว่า
โอ้ อันนี้หดมุดเลยนะ
อันนี้ครับมาดูครับหมูอาบน้ำครับ
โอ้มาดูหมูอาบน้ำ
ครับเป็นภารกิจแล้วนะครับ
<laughs> ลงจากช้างได้โอ้ เดี๋ยวต้องถามความรู้สึกควานนะคะวันนี้
ไปถามใกล้ๆเลยครับสัมภาษณ์ดาราตัวจริงครับ
อ๋อพระเอกพระเอกวันนี้นะคะ
ยอดครับสุดยอดควาเตอร์ครับประสบการณ์ครับประสบการณ์
เป็นเป็นยังไงครับเป็นพระเอกวันนี้
หาไม่ได้แล้วนะครับ
น่ากลัวมากครับ
น่ากลัวมาก
ผมรู้แล้วครับว่า ทำไมพี่เล็กตอนที่ไปเอาช้างตกมันนี่โอ้
อ๋อโอ้
รู้แล้วครับ
อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ลูกศิษย์เลย
ครับโอ้ทุกดังทุกวันนี้ดังแล้วนะครับควานเต้ยนะครับ
ดังมากนะคะอาจารย์ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมทุกวันนี้
ต่อต่อไปอาจารย์ของเราเจ้าจะสบายนะครับต่อต่อไปก็จะยืนสั่งอย่างนี้นะครับนี่
อืม อืม
ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเติมพลังก่อนนะครับ
นี่ก็จะปลดเชือกโอ้อันนี้หดหมดเลยเนาะ ปิกาจูนะ
เออ นะคิดแล้วคิดใกล้มุดเลยละไอ้
เออเจ๊มุดไว้
ใกล้มุดเลย
พอได้ยาแล้วปิกาจูคือหดเข้าเลยนะคะ
พูดแล้วเออ มุดเลยสุดยอด
อืม
เออสุดยอดที่นี่คือยา
เจ๊แต่มุดเส้นเลือด
เออ
สุดยอดครับเส้นเลือดเข้าเส้นเลือดนี่
อืมถ้าเข้าเส้นเลือดนี่ยา
ฟื้นแล้วครับ หมดเข้าเลยครับนี่แหละครับประสบการณ์แชร์ความรู้ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนที่จะฉีดยานี่ปิกาจูเขาจะไม่หดนะคะยัง
ตาเริ่มระแวงเลยอืม ตาละมึน
เข้า
คือแล้วคือแล้ว
เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วก็
อืม
ขึ้นแล้วครับทีนี้
สายตาเขาก็ดีขึ้น
ดีแล้วครับทีนี้ดีแล้ว
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ก่อน
ขอบ
ก่อนฉีดเนี่ยตาสลึมสลือนะคะ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องชาวช้างทุกท่านนะครับ
ตอนนี้คือเออดูดีมีแล้วค่ะ
ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอบคุณจากใจควานออสนะครับ
อืม ควานช้างเราไม่ทิ้งกันนะคะต้องช่วยดูแลกันนะคะ
ใส่ใจคนอดพวกเขา ว่าข้าใจควานอดเบิ้งนี่เขาว่าควานเตยอ่ะ
อะไรที่ช่วยได้นะคะ เรียนชัยแล้วหรือตอนเรียน
ยังยังครับ นี่อะไรบักล้อเรียกอะไรก็เรียกเบื้องเป็นไปบักเบื้องกันเนอะ
เออเราเออใช่เรื่องรับปัญหา
เรียกเบื้องเป็นไปปูกันรอเลยเมื่อ
เรื่องรับปัญหาเรื่องอะไร
โอ้ยาดีจริงๆครับคุณหมอ นั่น เริ่มคิดถึงเราแล้วได้นี่
อืม
โอ้ย
เริ่มได้ยินเสียงคนพูดแล้ว
เริ่มเริ่มคิดถึงเราแล้ว
เมื่อกี้ยัง สลึมสลือนะคะ
แมงไรกวนป่ะไหม
นะ
<laughs>
เรือเจ๊เลยมุดห้ามมุดไว้เรื่อยๆเนาะ
เออไปคิดลุไปคิดเส้นเลือดลุงไปเจ้าลุงไปดู
ไปเส้นเลือดแล้วลงไปตะกอนตะกอนเลย
ไปทำไมเส้นเลือดไปไอ้เส้นไป
มาเป็นภารกิจเราสำเร็จนะคะ
เนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปฮะนี่มอนี่ว่านะเนาะธรรมดาเฮ้ยประสบการณ์เนาะ
อืม
เออว่าไปไกลเลย
ตัวไป มาปากที่เลยเว้ยไปที่ลำรีบไล่ให้เป็นมุดตู้เลยครับให้ปั๊บเลยปั๊บ
อ๋อไอ้ฟื้นไว้เนาะ
อืม ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
อ๋อ
เอ้ยกลาทนเลยดูมัดเปลือเลย
อืม กลองทลายเลย
ทิศ ทีนี้เศร้าเบิ้งตามในทิศ ทีนี้เบิ้งยูพี่นี่
เออ
<laughs>
เออวิ่งเร็วกล้วยแล้วอ่ะ
เออ
อืมเริ่มวีต้นกล้วยแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กล่องไปแล้ว
อืม ทำไม
อ่ะเริ่มระแวงคนแล้วค่ะทีนี้จากเมื่อกี้ใครเข้าไปก็ไม่รู้สึกอะไรนะ
นี่คือคือยาคลายนะครับ
เห็นผลทันทีเฮ้ยเฮ้ย กำลังกล้องอ่ะ
ยาถอน
มาถอนพิษนะคะ ได้ผลทันตานะคะ
ยันคือไปทีมระบบเนาะอาทิตย์
ขาดทุน
ทั้งคืนมันออกไม่ นั้นออกทั้งคืนไม่ไม่หด
แก้แบบมูดแก้แบบบืน
อืมเดาละ โอ้
ควานเอาจะเข้าไป แค่เชือกที่มัดคอไว้นะคะเมื่อสักครู่นะคะ
แก้ปืนไว้
ต้องค่อยๆทำนะคะ รอยาเขาฟื้นแล้ว
เป็นการสำเร็จนะครับภารกิจ
อ่าภารกิจสำเร็จนะคะ
ปลอดภัยเรียบร้อยครับ
ปลอดภัยทุกอย่างช้างก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
อ่าพี่กระจูก็เข้าไปคืนแล้วนะครับ
อืมจากที่ปิกาจูห้อยห้อยทั้งคืนใช่ไหม
ทั้งคืนครับ
ตอนนี้พอได้ยาแล้วเข้าไปคืนนะคะ ปกติ อ่ะ เกือบเกือบหายบัดนี้
โอ้ แปลกจากเมื่อกี้มากเลยนะครับนี่
เช้าแล้วนะ
สีเหลืองพี่
ไอ้เกือบพระนะ
ครับกำลังเอาออกจากกันนั่นไม่ไม่เลยดิ
โอ้ภารกิจเสร็จเกือบหายนะครับเอา
ครับไปได้ละ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเรานะคะ
ครับ
ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ทุกๆช่องนะครับทุกๆช่อง
ช่องนะคะ
อ่าในช่อง
คือสร้างวันนี้เดี๋ยวคนหนึ่งแม่ดิ
บุญส่งน้องธันวาด้วยนะครับ แล้วก็ในช่องพลายสิริมงคลด้วยนะครับ
อืมเจ้าของช่องนะคะ
เจ้าของช่องครับเจ้าของช่อง
เป็นเป็นกำลังใจควานช้างทุกช่องครับ ร่วมมือช่วยกันครับ
ค่ะฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ